สวัสดีค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดบรรยากาศบ้านสวนสุดร่มรื่น ลูกมีความสุขพ่อแม่ก็ดีใจค่ะ
Down, I felt for you.
ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตอนนี้แฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับภรรยาคนสวยวิกกี้ พีมนต์ญาในตอนนี้ค่ะลูกสาวน้องวิรินกำลังอยู่ในช่วงของวัยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆค่ะ
Feel that pain, but I don't close the
ล่าสุดค่ะพ่อเวียเองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่าบ้านสวนของเรามีพื้นที่ให้ได้เดินเล่นและเรียนรู้ลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขครับเรียกได้ว่าความสุขพุ่งทะลุออกมานอกจอเลยทีเดียวค่ะ
So crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You